หก นะครับ แล้วก็มา เจ็ด นะครับ ทั้งหมดเป็น output นะครับ ก็คืออการเขียนครั้งนี้ก็คือจะให้รู้จักเขียน output นะครับ ก็จะมีการสั่ง high กับ low นะครับ high ก็คือตัวนี้จะเป็น pin นะครับ แล้วตามด้วย จะให้มันสั่งออก pin นี้เป็น high หรือเป็น low ก็อยู่ที่เราสั่งตรงนี้นะครับ digital write นี่ก็คือเป็นการ เขียน เขียน high กับ low ที่ pin นั้นนะครับ นะครับ ก็ จะเป็นการ ไอ delay นี่นะครับ ก็เป็น delay หนึ่งพัน ก็คือ อ่า delay หนึ่ง หนึ่ง sec นั่นเองนะครับ ครับอ่าขออนุญาต ครับ ขออนุญาตเพิ่มโค้ดนะครับ ครับ ขออนุญาตเพิ่มโค้ด จะเห็นว่า ถ้าผมต้องการเลขหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ถ้าผมต้องการเลขหนึ่ง ผมต้องการเลขหนึ่งก็ต้องเขียน ให้ แอล อี ดี ให้ เซเว่น segment นะครับ ที่ตำแหน่ง อ่า ตำแหน่งนี้กับตำแหน่ง ตำแหน่ง ถ้าเทียบเป็นภาษาอังกฤษก็คือ อันนี้เป็น A B นะครับ C ก็คือ ก็คือศูนย์ก็คือหนึ่งกับสองนะนั่นเองนะครับ ก็ผมก็พิมพ์นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งผมให้เป็น high นะครับ digital write digital write นะครับ ตำแหน่งที่ สองนะครับ ผมให้เป็น high ให้เป็น high นะครับ อันนี้ก็เป็น เวลาในการนี่นะครับผม ให้เป็น ห้าร้อย millisec นะครับ ผมก็จะมาสร้างฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชัน off นะครับ off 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 all แอล อี ดี นะครับ off all แอล อี ดี นะครับ off all แอล อี ดี นะครับ ก็จะมี ผมก็เขียน for นะครับ in i ศูนย์นะครับ i i นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับเจ็ดนะครับ i พัดพัดนะครับ การการเขียนไฟล์นะครับ เขียน for loop นะครับ i คือค่าเริ่ม ก็คือตรงนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้น ครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไข i ต้องน้อยกว่าเท่ากับเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นการสั่งให้ i เพิ่มค่าไปเรื่อยๆ ของเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็น digital นะครับ นะครับ ผมก็สั่ง i นะครับ สั่งให้เป็น low นะครับ ก็จะมีแค่นี้ต้นครับ ผมก็ อาจจะใส่ delay ในการ ดับสัก สองร้อย millisec นะครับ นะครับ ตรงนี้ผมก็ขอลบ นะครับ เราจะเห็นว่านี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขหนึ่ง นะครับ ผมก็บอกว่า เลขหนึ่ง นะครับ ผมก็สั่ง พอเลขหนึ่งแล้วผมต้องการเลขสองนะครับ ผมก็ ขออนุญาตก๊อปนะครับ ก๊อปปุ๊บ นะครับ แล้วผมก็ดูว่าเลขสองมันใช้ pin อะไรบ้างนะครับ ก็เขียนไล่เลยครับ เลขสอง ใช้ pin ใช้ pin อะไรบ้างนะครับ ก็มี pin ศูนย์ นะครับ มี pin ศูนย์ pin หนึ่งนะครับ pin หนึ่ง นะครับ pin ศูนย์ pin หนึ่ง pin อ่า pin ศูนย์ pin หนึ่ง pin หกนะครับ แล้วก็ pin อ่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับ pin สี่ แล้วก็ pin สาม อันนี้ก็จะแสดงเลขสองนะครับ นะครับ แล้วก็สั่ง off นะครับ อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจะเป็นเลขสามนะครับ เลขสาม เลขสามแล้วก็ นะครับ ดูว่ามันติด อ่า ศูนย์นี่นะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ แล้วก็หกนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปนะครับ มีการ สั่ง ครับ มี ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มาสองนะครับ สองนะครับ แล้วก็มาสาม นะครับ สามแล้วก็มาหกนะครับ นะครับ ลักษณะนี้ก็ก็คือถ้าจะเขียนไปถึงเก้านะครับ ก็ ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ เขียนไล่ไล่ไปที step เขียนอย่างง่ายนะครับ ครับ ก็ผมว่า ก่อนก่อนที่จะทำการ run นะครับ ก็มีการ build เพื่อเช็ค ว่า error หรือเปล่า error เป็นศูนย์ หนึ่งคือ build ผ่านครับ แล้วก็มา ที่ตรงนี้นะครับ คลิกบอร์ดอ่าใช้ได้ เราทำการกด run นะครับ ก็จะขึ้นหนึ่งอย่างเดียวนะครับ แสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ ไปเช็ค นะครับ ดูโค้ดแล้วก็ ขอลอง นะครับ ขอลองบิวอีกรอบหนึ่ง บิวบิวนะครับ ลองรัน ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งตลอดเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ทีนี้เป็นโค้ด ก็นะครับ นะครับ อ๋อขออนุญาตนะครับผมลืมดีเลย์มันก็เลยแสดงหนึ่งตลอดนะครับ มีการบิวใหม่นะครับ เรากด play หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าต้องการให้มันกระพริบน้อยลงในการช่วงดับเราก็ปรับนี่ หนึ่งร้อยนะครับ บิว กด play สอง สามนะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่าง ง่ายนะครับก็ทำหนึ่งถึงเก้านะครับ ครับ